เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายซีแอตเติล ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ ยี่สิบหก ปี วัดพระธรรมกายซีแอตเติล โดยได้มีการถ่ายทอดสดออนไลน์ เพื่อให้สาธุชนที่ไม่สะดวกมาร่วมงานบุญที่วัด ได้สั่งสมบุญไปพร้อมๆกัน โดยคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรทองสายพารา และกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง ประธานเอกพิธีทอดผ้าป่า จะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีล อาราธนาพระปริตร ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ค่ะ ต่อมาจึงเป็นพิธีถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีตักบาตร ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรรัฐ และกัลยาณมิตรพเยาว์เนตรไทย พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ ส่วนพิธีถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรเคน เหงาศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวารวงศ์ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้งสามคณะ ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ ยี่สิบหก ปี วัดพระธรรมกายซีแอตเติล โดยประธานเอกได้แก่ กัลยาณมิตรทองสายพารา และกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทางยังได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันน้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งพิธีฉลองวัดในครั้งนี้ค่ะ ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายออเรกอน และวัดพระธรรมกายเทนเนสซีมาเป็นเนื้อนาบุญ พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพหลายท่านที่ได้ตั้งใจนำภัตตาหารรสเลิศมาร่วมบุญหลายเมนูด้วยค่ะ